สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้พวกเราจะมาดำปลาในตอนกลางคืนนะครับและวันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับปลาจะขึ้นน้ำนะฮะ และวันนี้ครับผมผมมากับน้องนัท original นะครับน้องนัทคนเดิมเพิ่มเติม
นิดหน่อยครับ
นี่ อีกคนนึงนะครับเรามากับน้องอั๋นนะครับวันนี้ผมมากันสามคนนะครับจะมาดำปลาด้วยกันกับหมายเดิมของเรานะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเราได้ปลากดนะครับซึ่งมันขึ้นมาได้ไงไม่รู้นะครับงงมากแล้วก็วันนี้เรามาดูกันอีกทีครับว่าจะเป็นยังไง นะครับและวันนี้พวกเราจะใช้เหลมดำปลาระยะหนึ่งร้อยเซนทั้งสองเลยนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะดำปลาด้วยกันนะครับถ้าได้ปลายังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผมนี่ก็เป็นหมายแรกของเรานะครับน้ำจะเปลี่ยนในทุกๆครั้งเนาะเพราะว่าในสองสามวันที่แล้วเนาะน้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมันขุ่นแล้วก็น้ำป่ามานะ สังเกตดูคือระดับน้ำมันจะสูงมากนะครับน้ำใสมากครับดูกันส่องไฟฉายของน้องๆนะ
โอ้โห
คนแรกครับผมวันนี้นะครับโอ้โห นี่เลยครับกับเหลมน้ำปลาระยะหนึ่งร้อยเซนนะครับนี่ มาครับคนแรกครับผมนี่เลยวันนี้ดำเอาปูครับดำเอาปูครับ
เดี๋ยวต่อไปแล้วพี่มีตัวอยู่
โอ้
มีตัวอยู่
ย นี่ครับผมมาแล้วมาแล้วโอเค
อันนี้เปลี่ยนปูปูแจ้
อันนี้ปูยัง โอเคหลวงได้ไหมฮะได้ไหมครับโอ้
ยิ้มหลวง
ย
ยิ้มหลวง ตั้งแต่สะเทียนตัวเนี้ย
มาหนึ่งตัวครับผมนี่ครับเอา
อยู่น้ำลึกเนี่ย
นี่ครับผม นี่ครับโอ้ย
ตั้งแต่สะเทียน
เฮ้ย โอ้โหเนี่ยผมปลาแปลกครับปลาแปลกบ้านเพื่อนมีไหมฮะนี่เลยโอ้
สังเกตเหรอ
โอ้ได้มาสองตัวครับโอ้วันนี้น้ำขึ้นครับโอ้นี่โอ้
เอ้ ย สังเกตครับผม
บ้านเพื่อนมีไหมครับนี่คือปลาแกดถ้าเพื่อนบ้านผมนะครับเขาเรียกว่าปลาแกดขี้หมูนะครับแต่ถ้าบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับมันคล้ายปลากดนะครับผมเพื่อนๆ
แรงสวยงาม สองตัวโอ้เดี๋ยว
โอ้สองตัวอืมนี่นี่นี่ เอาครับเก็บตัวแรกนะครับอ่า เก็บตัวแรกนะครับ เอาละโอเค เอาแล้วครับผมมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับนี่นี่เลยนะฮะก็เป็นปลาขาวนะครับนี่เลยเห็นไหมฮะว่าปลาที่นี่นะครับจะไม่ใหญ่มากถ้าเป็นสามสี่นิ้วก็คือถือว่าสุดๆแล้วนะครับหมายแห่งนี้เนาะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับคือเป็นปลาเล็กๆนะ โอ้ มันหมานมันหมานหมานคักแท้ นี่เลยนี่ครับผมมาเรื่อยๆนะปลาสุดยอดครับ นี่เลยผมโอ้ หวานเจี๊ยบแน่นอน อ๋อครับเก็บนะครับนี่ได้เยอะแล้วเอา
เกือบรุดเกือบรุด
มาแล้วหนึ่งตัวโอ้ใหญ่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 มากครับใหญ่มากครับเอาละมา
เกือบรุด
โอ้ย โอเคสวยปลาเลย โอ้ปลาเฮ้ยปลาดุกโอ้ ปลาดุกมาอีกแล้วผมโอ้ยปลาดุกครับ
มาดูเขา
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใครอ่ะ
เฮ้ยมาได้ไงวะนี่ผมเมื่อกี้ได้ปลาดุกครับ <laughs> ปลาดุกครับผมเพื่อนๆ เอาละ จึกแล้วจึกแล้วเอาละผม
สวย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  สวยสวยสวย
จึกแล้วจึกแล้ว ปลาเลย โอ้ ปลาแล้วโอ้้สุดยอดครับนี่เลย
โอ
จ๋อนี่เลยโอ้ นี่ครับปลากดของเราไปเลยที่มันไปเออค่อยๆนะฮะ นี่ครับมาอีกหนึ่งตัวแล้วนี่เลยปลากดนะครับนี่เออนี่ตัวเด้อ แตงไว้เออนั่นแหละ
ว่าว่าพี่ด้วยกัน
ผม เออสวยงาม นี่มาเรื่อยๆครับผม นี่ปลาขาวเล็กๆฮะนี่
แกเดี๋ยว
โอ้ย น้อยเอาครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ วันนี้รู้สึกว่าได้เยอะมากครับ มาเรื่อยๆครับนี่
ปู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 
เดี๋ยวๆโอเค
ปูปูปู
ปูจะหายแล้ว
ปูปูปู
เอาแล้วเอาครับโอ้ได้อยู่ นี่นี่ โอ้ย
จับทุกวัน
นี่ครับผม เอาไปเลยสุดยอดโอ้
อยู่ในหัว
เอาครับมาอีกแล้วครับผม วันนี้เขามาแรงจริงๆครับ
บทจะดังก็ดังครับผม
ถ้าบทจะเงียบแล้วครับ
บทจะเงียบก็ดักปิ้งครับ
เอาละครับผมนี่ฮะโอ้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับผม โอ้อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้กำเนิดโอเค ไปแล้วสุดยอดครับผมพี่น้อง มาอีกหนึ่งตัวโอ้โหตรงนั้นโอ้ยพี่น้องนี่ครับผมน้ำแรงมากครับนี่เอาครับเอาครับ เอาครับ โอเคสวยงามครับผมเอาครับผมมาอีกหนึ่งตัวครับโอ้ยสองตัวติดเลยนะครับ โอ้ยนี่ครับเหลมน้ำปลาระยะหนึ่งร้อยเซนนะครับเพื่อนๆไปเลยครับเอาละ นี่เลยโอ้ โอเคครับผมนี่เลยนะครับวันนี้เราดำปลามาเราดำปลาไม่ถึงจุดหมายนะเพราะว่ามันได้เยอะแล้วนะครับผมเพื่อนๆเราจะเอามาย่างกันนะครับแก้หนาวแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลัง นี่เลยกำลังก่อไฟนะครับนี่เป็นฐานเล็กๆนะ นี่เลยครับโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนี่เลยครับ ดังนั้น original ก็ดังพอสมควรนะครับคุณอั๋นก็ได้ปลาดุกนะ
ดาวควายครับผม
นี่ครับโอ้ยเป็นปลาดุกเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปแล่นะมีปลาดุกมีปูนะครับมีปลาเล็กๆนะครับแล้วก็ผลงานเหลมน้ำปลาของเราโอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมตัว สักแป๊บหนึ่งนะครับ
กี่
นี่ครับ
ควรจะใส่ที่หนัก
โอ เคผลงานรวมก่อน โอ้โห
อือหือ
สุดยอด นี่ครับ ยอดจริงๆนี่ครับผมกับผลงานของน้องๆนะครับ นี่นี่กำลังก่อถ่านก่อไฟกัน
ยังโอ้
นะครับเดี๋ยวเราไปเอาขี้อะไรมันออกก่อนนะครับ เอาครับวันนี้ก็ชิวๆกันเนาะ บรรยากาศเดิมๆนะครับธรรมชาติ กับสายน้ำนะใสๆนะครับ
ขอให้แน่นอนครับ
นี่ก็น้ำใสมากนะเพื่อนๆนี่เลยวันนี้เราก็มา เอาขี้เอาไส้อะไรมันออกเนาะ วันนี้ปลาก็เป็นปลาเล็กๆนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะก็คือ ปลาแถวบ้านผมเนี่ยก็จะเป็นปลาเล็กๆนะครับ แล้วก็แถวนี้เป็นต้นน้ำเนาะ มันก็น้อยโอกาสนะครับที่จะได้ปลาที่แบบว่าเป็นปลาใหญ่นะครับ ซึ่งก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาสองสามนิ้วนะครับนี่
โอ้ยก็เนี่ย
เป็นปลาสองสามนิ้วนะครับเป็นปลาขาวเนาะเป็นปู นะครับ แล้วก็เป็นปลาดุกนะครับ
พอแล้วพออยากกินอย่างพอพอเนี่ยพอนะ
นี่เลยก็ชิวๆนะครับหอย นะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันง่ายๆนะ แค่นี้ก็มีความสุขกันเนาะ
ครับผมอยู่แบบบ้านๆสไตล์บ้านๆนะครับผม
อืม
สไตล์แบบชิลๆนะครับ
น้องเคยไปเที่ยวกรุงเทพไหมอ่ะเป็นไงบ้างชีวิตกรุงเทพ
เคยเคยไปทำงานอยู่ที่นู่นครับผม
อ่าเป็นไงบ้าง
เศรษฐกิจไม่เหมือนบ้านเรานะครับ
นี่สาวนัก
ข้าวของไม่แพงครับผม
ตอนนั้นทำทำอยู่ห้องลองลองเล่ามาแล้วประสบการณ์
ทำงานครับผมอยู่ที่นู่นประมาณ สิบหกสิบห้าวันนะครับสิบห้าสิบหกวัน
อืมรู้รู้สึกไงสบายไหม
ก็ผมว่าเหนื่อยนะมันก็เหนื่อยนะครับ
จินภาพภาพใน ภาพในจินตนาการอ่ะคือกรุงเทพ ตอนนั้นกับตอนที่คุณไปจริงๆอ่ะคือเป็นไง
ก็ต่างกันนะครับผม <laughs> พวกกับข้าวอะไรก็แพงไปหมดครับ
คือ การแข่งขันเยอะเนาะ
ครับผม แย่งชิงกันนะครับรถติดโอ้โหวุ่นวายไปหมดครับ
อืม อืม
ไม่เหมือนบ้านเราครับผมบ้านเราธรรมชาติครับ
หากินง่ายเนาะ
หากินง่ายกว่าด้วยครับ
หากินง่ายอยู่ง่าย โอเคครับผม
ครับ
ชิวๆเนาะ
ครับผม ในโบสกู
นี่เราก็มาย่างปลากันชิวๆนะครับ กินปลาที่เราดำมาได้นะครับก่อนกลับบ้านนะคือแบบฟินสุดๆไปเลยนะครับ มีทั้งปลาดุกปลาขาวนะปูนะครับ ปลากดนะโอ้ย